มีนปิงแม่พามาร้านนี้ลูก ร้านแกงป่าศรีย่าน ไปลูก
ครับ
อร่อยเนาะกุ้งดีมากเลยอะ
แกงป่าคือกลิ่นมันถูกต้องทุกอย่าง
ได้ไหม เติมน้ำให้ลูกแม่ เติมน้ำให้ลูกแม่
คือแบบว่าเราเรากินเข้าไปใช่ป่ะมันยังไม่เผ็ดนะเรากลืนเข้าไปว่าแล้วรอแบบสองวิ
ใช่ มันคือความเผ็ดร้อน
ชืบเลยอ่ะ
This is ยำแหนม with หนังหมู มินดูนี่วิธีการกินผัก มินกลัวมากมินนั่งใกล้ กุ้งที่ลูกกินไปหน่อยอร่อยไหม
อร่อยหอมหอมหอมกระเทียม
ใช่สิมันเป็นกุ้งกระเทียมนะลูก รสถึงแล้วก็ราคาดีนะคะ มีที่จอดจอดแปะหน้าร้านได้ถ้ามีบุญนะคะ สามารถจอดได้